ไม่มีฝันใดสูงเกินจะใฝ่ ไม่มีใครต่ำต้อยเกินจะฝัน ไม่ว่าความฝันจะคืออะไร อย่าละเลยโอกาสดีๆที่เข้ามานะ เราจะเป็นกำลังใจให้คุณในทุกๆเรื่อง และเราจะอยู่ตรงนี้ในทุกๆครั้งที่คุณต้องการกำลังใจ ปายไม่รู้ว่าจะจับไมค์ไปถึงเมื่อไหร่ แต่รู้ว่าวันนี้ที่มีทุกคนอยู่ตรงนี้มันก็อุ่นใจแล้ว อะไรที่ทำให้เรายิ้มเราเรียกมันว่าความสุข จงทำในทุกสิ่ง จงทำทุกสิ่งในวันนี้โดยที่ตัวของคุณในอนาคตจะรู้สึกขอบคุณมัน เติบโตไปอย่างสมบูรณ์ในแบบที่ระหว่างทางคือสิ่งที่เราอยากจะทำ ให้คำว่าล้มเหลวมันอยู่ท้ายคำว่าพยายาม ทุกการเดินทางของเรามันย่อมมีอุปสรรคเสมอ ถ้ามันไม่มีอุปสรรค ไม่ไม่ไม่มีปัญหาก็ไม่ใช่รสชาติของชีวิต ไม่ต้องบอกให้คนอื่นรู้ในสิ่งที่คุณกำลังทำ แต่ให้เขาเห็นในสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำ สู้ไปด้วยกันนะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน